Baanpugun Artistic ค่ะ วันนี้มาโชว์วิธีการทำความสะอาดงานบ้านพู่กันนะคะ เนื่องจากเราโป๊ขัดเคลือบแข็งนะคะ ก็มีกันน้ำกันราด้วย ก็จะสามารถล้างทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ อันนี้ก็ใช้ฟองน้ำลูบเบาๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้เลอะอะไรเลยค่ะ มีแต่เลอะฝุ่น ฝุ่นเกาะ งานไหนก็เหมือนกันนะคะ ล้างทำความสะอาดได้เลย ง่ายดายมากๆ อย่าฉีดน้ำนะคะ ให้ใช้น้ำผ่านแบบนี้ค่ะ เขาก็จะไล่ฝุ่นออกไปได้ดีเลย ตากแดดให้แห้งสนิทนะคะ ถ้าวันหนึ่งแห้งไม่สนิทก็สองวันได้ แต่โดยปกติถ้าแดดดีๆ แดดบ่ายๆแบบนี้ค่ะ ฟ้าเปิดๆอย่างเงี้ยค่ะ วันเดียวก็แห้งค่ะ เมื่อแห้งแล้วนะคะ จัดการลงสีเก็บสีให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ งานเช่านะคะ ไม่เช่าแบบชุยๆ ก็คือต้องได้เหมือนงานใหม่ไปเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องลงเยอะแล้วค่ะ รอบเดียวก็อยู่แล้ว เพราะว่าเก็บให้มันดูใหม่เท่านั้นเอง ขอบคุณลูกค้านะคะ ทุกๆเจ้า ทุกๆทีมเลยที่เลือกบ้านพู่กันไปใช้งานนะคะ อันนี้ก็คือดีเทลด้านหลังนะคะ เพื่อรับกับกล้องทุกมุมมองได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ ว่าคลิปหน้าจะเอาอะไรมาอวดอีก บ้านพู่กันมีของมาอวดเยอะอยู่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ